สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาชมพิธีกรรมอาบน้ำมนต์ 9 บาทของปู่ใหญ่นะครับ เพชรบุรีนะครับ นายกสมาคม เมตตามุนีศีลนะครับ จริงๆเราเรียกว่านายกสมาคมฤาษีแล้วกันครับ เราอยู่ในถ้ำนะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับถ้าเราจะเห็นหลวงปู่ใหญ่อาบน้ำมนต์ให้คนในถ้ำนะครับ ปกติแล้วก็จะเอาออกนอกถ้ำนะครับ
รังสมัมโตภควาพุทธังภวันตังหิวาทิมิสวาคาโตวตาธรรมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนโตสาสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตุสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังมิทุติยัมปิธัมมังสามิทุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสามิตติธัมมังสามิตัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควังสัมมาสัมพุทโธวิชาจะธัมมโนสุขโตโลกวิทูลอันตโลปุริสธรรมนัทังวะกะโตจิติโกอาการิโกอิปติโกโอปัญญปัตตังเวชิตภูมิยุนหิติสุมนุสัพทังโกตังโกเยสะนังโกทังสังโกยะติทังจัตตาริยุคานอัตถทังโกอายโยทะเกโยอัญเชริกระโยอันตรังปุญญเขตังโลกันตติอิติโสภวัตจงโขอัญเชิญองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมในตนพระปูนบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพระธรรมมาอยู่ในตาทรงพงข้างพระปูนบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพระตรงพระอุกรบกรแห่งอยู่อกทรงข้างพระปูนบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพระพรหมเสกขึ้นบาซายพระปูนบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพระนารายณ์เสกขึ้นบาฟ้าในตนพระปูนบัตอีด้วยเธออิโสภควาจงโขอัญเชิญพระแม่คงคาเป็นน้ำลายนำบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพระปาสนุปากนำบัตอิโสภควาจงโขอัญเชิญพญานาคอังสาสิโปจะมาเป็นไส้ทั้งวัดนำบัตนี้ด้วยเธออิโสภควาจงโขอัญเชิญพระกรที่มันใจนำบัตตอมนี่พอกูจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผู้ภายภายใดยมาเบียดเบียนกีทายมาพาพาจงคอคุณครูทั้ง408ตนเดชะคุณครูอารมณ์เลิกทั้งปวงนั้นคุณครูที่วีทำนางรวนรันรกรันใดรันตารันฟ้าเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องล่างเบื้องบนเลยใช้ทำการเกิดความศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในการทำกำนับบัดนี้ด้วยเถิดสระชังระเชนังนพันธุงดเรนทองลิตานุภาวโอจทารคตุเตปริตวนเมตังสเมตาปทันตอวิกิจจิตตาปิตังพนันตุสักเหกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเขวิมาเนอธิเปรทิตกาเมตรุณขะเนขวะภุมิภุมิเขติเอภุมมาภุมมาติยันตุเทวะเทวังสระทพันธปนาคาติทันตาทนิเกยังมุริวะจนังสาธุมิสุนันตุธัมมตุนการโรเอยัมปทันโตธัมมตุนการโรเอยัมปทันโตธัมมตุนการโรพระปูจราคุณลมคุณแสกุทาเวทเป็นกระดูกผีไตหงไตหากุเตกเข้าไฟออกให้หมดจากร่างกายบุคคลสองนิทันโต มอิติปิโสภควาสิบนิ้วพระปูขนน้อมกราบไหว้พระเทวาในรูปพิภพจังหวัดลงเกตเขตคุ้มเขาเทพเจ้าอันนงนั้นอยู่ประกาศวิมานมาตุนเทียนเทพเจ้าที่อยู่เกาะเฟียนอันน้อยใหญ่เทพเจ้าที่อยู่ในป่าทุ่งเล็บต้นไม้ใหญ่เทพเจ้าที่อยู่บ้านเรือนเล็กนาเทพเจ้าอยู่ในเรือนหลวงเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่เหวนองโคกเมืองมีเสมอเหมือนกันทั้งยักษ์ขันกุมนาคามเทพเจ้าทั้ง108องค์ทั้งสี่แรมแปดพันฟ้า15ชนิดทวรบุตรใจสินทรกอันนันตวันลูกมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องร่างนับปัดนี้ช่วยธรรมทานที่มีธรรมให้ธรรมศักดิ์สิทธิ์มาศักดิ์สิทธิ์ในการล้างอาถรรพ์ต่างๆในตัวตนลูกของพ่อปู่ทั้งสองคนนับบัดนี้ด้วยเถิดพ่อปู่จงโคตรเจริญเจริญคุณพระบิดายิ่งไปคุณพระมารดาจุดพระคุณพระแม่ประสบสามเก้าคุณเจ้าห้าหกธรรมเจ้าสามแปดเจ้า14คุณพระแม่ธรณี21คุณพระแม่คงคา12คุณลม6คุณไฟ7คุณอากาศ11นินไว้24คุณสิน5คุณสิน8คุณสิน10 127หาคาคุณเจ้าคุณมักสีผลทินิพพานนั้นก็เป็นที่พึ่งแห่งพ่อปู่นี้เรานี้ด้วยเถิดกุศลธรรมที่วิชาแก่กล้าจงสิทธิสากตาคมพ่อปู่ขึ้นในกังศักดิ์สิทธิ์บุตรังศักดิ์สิทธิ์สมบังศักดิ์สิทธิ์ตังกำศักดิ์สิทธิ์ขอถอตอนนั่งนะมามีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในตนพ่อปู่นับบัดนี้ด้วยเถิดพ่อปู่จงขอบารมีจงก่อเกิดได้ตนอำนาจพนาเกิดอบะเดชะนับบัดนี้ด้วยเถิดขออัญเชิญปู่ศรีนารอดนารายณ์คตปะไตรภพสนะมงคลปู่แก่ปู่ชีวกหัดปู่นางโมปู่ตาไฟปู่ในกัวปู่ที่สวนปู่ตายที่มียาพิตามองค์มาสิงมาสู่ตนพ่อปู่การทำมงเก้าบาทนับบัดนี้ด้วยเถิดองค์บุรุเพอนโมทิยะนับตัตุทยะด้วยเถิดปู่408พระองค์จงเอาอมตะปริเมพ่อปู่นับปัจจิปิเสกิเปเสกิเสกิปิเสกิเจรุนิโมทยะนับตัตุทยะนับปัจจรังอัตถต่างในองค์สองคนลูกในตัวตนของพ่อปู่นับบัดนี้ด้วยเถิดปู่480,000องค์อันนั่งจงกรมในธรรมในคูหาสวนที่บะเดชะนีมรแกกาหนุนบารมีในการรักอาถรรพ์ต่างๆในตัวตนบุคคลสองลูกขอไปดอกพ่อปู่นับบัดนี้ด้วยเถิดพ่อปู่จึงขอคุณนางทั้งคุณนางทั้งคุณให้บารมีจงโกเกิดให้ตนนับบัดนี้ขออำนาจองค์สมมาเจ้า84สำคัญทุกๆองค์อบอุ้มพ่อปู่ให้มีเดชให้มีเสียบารมีแองไก่กาในรากาอาถรรพ์ในตัวตนบุคคลต้องนับบัดนี้ด้วยเถิดเมื่อลืมจะโดนกระดูกผีแต่หงแต่หาไปกดเตกเข้าไฟผสมกันให้รักกันให้ลงกันกุจะถอดออกวิชาออกจากตัวตนด้วยนั้นด้วยทำน้ำมนต์เนื้อเก้าบาทให้บารมีจงโกเกิดแก่บุคคลสองนับบัดนี้ขออำนาจองค์สมมาเจ้า80,000สำคัญทุกองค์อบอุ้มพ่อปู่ ให้มีเดชให้มีสีพระมีแก่กะปัตนีขอคุณนางทั้งคุณนางทั้งคุณนางให้มาเป็นที่มาที่ตั้งที่พึงปุรานิติตังที่ยังประสิทธิกถางไดโยการังได้ชุวายุอโปกาศประสิทธิดินำโปรไฟไม่ช่วยพ่อปูนับปัตนีด้วยเธอปฏิบิดามารดาอินทาอิสวาสุตวอินะมามิงให้ชโยให้ชยะให้ชนะใจการกับนับบัดนี้ด้วยเธอเอิญให้มีจงโกเกิดอำนาจหัตถปัตนีด้วยเธอพระสัมมามาธรรมาธิพระพุทธังบังเกิดพระเปิดโลกพระธรรมังบังเกิดพระเปิดโลกสังฆังบังเกิดพระเปิดโลกพุทธังบังเกิดพระพระธรรมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดพระวันนี้พอปูพระเมียก่อเกิดขอเปิดฟ้าเปิดสมาธิเปิดสวนใหญ่500ขอเปิดทวนน้อย5,000จงขอเปิดพระรามมุนี พญายมโลกพญายมราชควบคุมบัญชีบุคคลสองนับบัดนี้ด้วยเถิดวันนี้บุคคลสองขอเบิกบอกบุญวาสร้างบุญนั้นชับพบในภูมิไหนมาถึงดวงในสร้างท่านตารางอัฐท่านต่างๆนานาบุคคลสองนับบัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดปรมีให้บุคคลรักกันคู่กันตลอดไปนับบัดขอเปิดเจ้าดาวเจ้าเดือนเจ้าวันเมืองคืนอบอุ่มความเร็จตัวตนบุคคลตองผู้ปรมีอันก่อเกิดในโลกมนุษย์นับบัดนี้ด้วยขอเปิดพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุทธพระหัตถ์พระอุปสมพระเทวะพระเกศเทวานพระสยามเทวาธิรัตน์รักไทยรักเมืองรักโลกผกวังรันเรื่องเมืองกรุงเมืองโปหกองเพนพระระฆังอันดังเก่งกายเจ้าคตเรน้ำเก็บน้ำจืดพระไรโลกในเปิดปริเมช่วยพ่อปู่นับบัดนี้ด้วยเถิดเปิดชุกประเชนคนนับบัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดปริมีพระอุปคุปช่วยปกปักรักษาบุคคลเจ็ดขาบเจ็ดนาทีขอนำน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ณบัดนี้ณบัดนี้ด้วยเถิดให้ปริมีจงโอเกิดในตนณบัดนี้ด้วยขอเปิดปริมีในตนณบัดนี้ด้วยขอเปิดปริมีจงโอเกิดอำนาจนาคตบะเบชะขอเปิดปริมีตาช้างที่ให้วิชามาณบัดนี้ด้วยขอเปิดที่ฟังเด็ดพระปูณบัดนี้ขอเปิดอิโสภควะเยมราชาโนท้าวเวสสุโนวรนังทุกขังทุจตุมหรกายขพันธะพันธุรตะพุทธพุทธพุทธปะโรเมตังพระวินาสุกตนตุติจิตะเมตานิพพานังตุติชาตัมวามขอเปิดทางโลกในคุมทัพขอเปิดรักเวียนพระยายมรุพระยายมราชในตัวตนนับบัดนี้ด้วยขอเปิดในการทำมนต์9 บาทนับบัดนี้ด้วยเธอจะให้หัวใจทำมนต์ให้เป็นตนตนหรือโจพระอุปคุปนะในตัวตนเจ้าคนทะเลน้ำเค็มน้ำจืดมาอยู่ในบาทในขัง9 บาทนับบัดให้บารมีให้ก่อเกิดในคันทำอีกครั้งน้ำมนต์นับบัดนี้ด้วยเธอก็มีจงก่อเกิดเปิดมีจะหลักอาท่านตั้งในตัวตนบุคคลตรงนับบัดนี้ขอเปิดความเด็กในตัวตนคำตับบัดคุมอะไรคุมไรคุมอิงกระผมคุมยมคุมการหุ่นเท้ากบันสี่คุณพระภูมิเจ้าที่คุณพระใจยะมงคลผงคนนับถือถาริกันมันคู่เป็นนกคู่เป็นนายครูบาอาจารย์ครูน้อยครูใหญ่เจนมาส่วนมาช่วยกันปลุกเสกน้ำมนต์นับบัดนี้ด้วยองค์มะมุงสังอุมะมุตังองค์มะมุงสังตัวองค์มะมุงทังด้วยธรรมะประกอบไปอาอุอุเปอาอุอุขอวะปีมจงเกิดน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ขอเปิดพระมีจงเกิดให้ตนนับบัดนี้ด้วยอำนาจห้ามได้ในการทำพีน้ำมนต์9 บาทนับบัดนี้ขอเปิดผู้ใหญ่ผู้เตี้ยผู้ใหญ่ผู้ผู้ไรผู้เป็นเองก็เกิดในปัจจุบันนับบัดแม่หัดดวงงามเปิดพระมีจงเกิดให้ตัวตนนับบัดเปิดให้ความเบ็ดในตัวตนนับบัดนี้ด้วยเถิดเปิดพระวันใหญ่ทำการฟ้าตำรวจตาตำรวจรังเรือนะถึงองค์หนึ่งตุ้มไรเทพรักมีจงเปิดเจ้าทำองค์ศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์เปิดเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดำเจ้าเดิมเจ้าคนเจ้าสังเจ้าเมืองจะมีเจ้านองเจ้าของเจ้าบึงใหญ่กรีตีกราปูสมตับในทุ่มทับแผ่นดินนับบัดนี้ด้วยเถิดวันนี้บุคคลสองลูกได้อาบน้ำในเมืองรับแลนับบัดนี้ถึงมีแม่หญิงใหญ่แม่สิงห์วันสวยแม่มุนทาที่งามของแรมมาช่วยกันปลุกเสกน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์ด้วยพุทธิตังพุทธิตังพุทธิตังนับบัดนี้ด้วยพุทธิตังพุทธิตังด้วยอาบน้ำมนต์9 บาทในตัวตนไม่ได้มีจงโอเกิดอำนาจอนาถไอ้ตัวตนนับบัดนี้ด้วยขอเปิดพญานาคาพญานาคราพญาคิสปุงาตะขออัญเชิญพ้นน้ำพิตำบลลงใน9 บาทนับบัดนี้ด้วยเถิดให้ประมีไอ้ก่อเกิดสู่ปิติเมเมเฮอีอีด้วยโมทยะนังธาตุทยะในตัวตนนับบัดนี้พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดบารมีจงก่อเกิดอำนาจนักดบะเตชะในอปัตนี้ด้วยเถิดพุทธิตัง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  พุทธิมิตัง พุทธิตัง พุทธิตัง พุทธัง พุทธัง พุทธิตัง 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 พุทธัง พุทธิตัง พุทธัง พุทธิตัง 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 พุทธัง พุทธิตัง พุทธัง พุทธิตัง พุทธิตัง ณ บัดนี้ด้วยเถิด พุทธราธรรมเนตรตนทุกอย่าง พระมีอันก่อเกิดอำนาจ ณ บัดนี้ พุทธิตัง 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 หิตัง อิโส หิปะปะ หิปะยาสุ สุตตะ อะ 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 นิพงประตัพพุยะกะ หิโลกะ โลกนะ อิติ หุรุรุ สวายะ วิติ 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 มิติ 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 จิตติ จิตติ อติติ หุรุ ตวะจัง เทวะทัง วะ เทวะทวัง อิติโต มหิติโต โลกา วะชะปะรัง เตทัง นิพพานัง โมกขัง ปัญญานิขัง ตัปปัง ทุกขัง นิจจัง อัตตา ขอให้มีจงก่อเกิดอำนาจ ธนกตบะเดชะ ในตัวตน ณ บัดนี้ด้วยเถิด ให้มีก่อเกิดอำนาจ ธนกตบะเดชะ ในตน ณ บัดนี้ด้วยเถิด พุทธิตัง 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 ตัง ปะติโต วาติเตียว น้องโคน้องกาปฏิปัจจันติภา พระอังคาร 8 พระพุธ 17 และ 19 พระศุกร์ 21 พระเกตุ 9 พระเสาร์ 10 พระราหู 12 จะเข้าจะออกกระแสก็ดี เคราะห์ร้ายต่างๆ นา ต่อไปนี้กลายเป็นเคราะห์ดี ณ บัดนี้ด้วยเถิด โชคร้ายต่างๆ นา ต่อไปนี้กลายเป็นโชคดี ณ บัดนี้ด้วยเถิด ฝันร้ายต่างๆ นา ต่อไปนี้กลายเป็นฝันดี ณ บัดนี้ด้วยเถิด พระแม่ธรณี เจ้าข้าเอ๋ย ต้องมาบีบมวยผม ให้ร้อนถึงเทพยดาสา เทวดาเร่งเข้าไปโยม ต่อไปนี้บุคคลสอง จะไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังไปหลังบนต่อไปนี้ จะมีองค์ประเคนน้อมมาตลอดเวลา จะมีเทวดาทุกองค์มาตามรังช่วยปกปักรักษาเพื่อพันตราย มีโชครับชัยมงคลเกิดขึ้นบุคคลทั้งสอง ณ บัดนี้จะมีเปิดสวนเจ้าคนฟ้า ทุรารายให้มาจุดใหม่เกิดใหม่ เกิดอีกวิติ ธรรมตุตินะชันติ มิเตทิติ มิเตปติ มิเตทิ มิเตทิติ โอโสปิติ อิเมเมเห อิ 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 ด้วยนะโมทยะนำทาสุทยะ ณ บัดนี้ด้วยเถิด อิโส วายะมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังทุกขัง ขึ้นจตุมหริกาม ยะขะพันธาพันธุเวสสะพุทธะ เวสสะพุทธะ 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 ปัตโตเมตังยังสุติทิตะนิพพานัง นิพพานังสุติชาตมะสารวา บารมีจงก่อเกิดด้วยอำนาจพระกตบะเดชะในตัวตน ณ บัดนี้ด้วยโสปิติเมเมเห อิ อิ ด้วยนะโมทยะนำทาโสทยะ ให้มีก่อเกิดอำนาจพระกตบะเดชะในตัวตน ณ บัดนี้ด้วยเถิด ถอยหลังมาหน่อย ให้มีก่อเกิดอำนาจพระเกิดตบะเดชะในตัวตน ณ บัดนี้ด้วยเถิด ให้พุทธิตัง พุทธิตัง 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 พุทธิมิตัง พุทธิตัง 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 พุทธิตัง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  พุทธมิตังพุทธังมิตังพุทธังพิปตังมิตังอิโตยุปปะเหปยาสุโตสตะอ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 ะนิภุมระพุยากะเหตุโรกนะอินตุโรตพยะวิติวิติวิติ มิติมิติจิติจิติจิติอติติติหุรุรุทวายะทวังเทวาหาเทวาทวังอิสิทวังอิสิตวัง มุนีตวังห้ามนิกลักวาง วะพลังเตทังให้พานังโลขังปัญญานิขังตัปปังทุกขังนิจังอนัตตาให้มีก่อเกิดอำนาจห้ามนาจกระบะเดชะให้ตนโตปิริเมเมเฮอิอิ มาเตโมเมสอิอิอิในบทยานามตาทุทยะอุจารังอาถรรพ์ต่างๆให้ตนตนบุคคลตองนาปัตนีพุทธิตังพุทธังพุทธังพุทธิตังพุทธังพุทธิตังพุทธิมิตังพุทธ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 ิตัง พุทธิตัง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 หปัตนิยวิเสยุปปะเหปยาสุสุตตะอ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 ะนิภมรตะปุยากะหรกนามเอเตหุรุหุรุทวายะวิติวิติวิติมิติมิติเจติจิติหุรุทวายะอิตวังเทวะทพนิลังอิสิทัง เปลี่ยนเสื้อผ้าออกไป